สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูนะครับแนวทางวิธีการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ Xiaomi Redmi Note 9s นะครับตัวนี้ ตอนนี้นะครับจอมันเสียนะครับ จอในมันเป็นเส้นสังเกตดูนะครับ โอเค เรามาเริ่มการเปลี่ยนกันเลยนะครับ จะต้องแกะฝาหลังชั้นนี้ออกก่อนนะครับ ชั้นแรก ฝาหลังตัวนี้มันจะเป็นกึ่งกระจกนะครับ มันจะแตกง่าย เราต้องใช้ความร้อนนะครับในการแกะ ถ้าใครไม่มีความร้อนนะครับ ก็แกะได้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องค่อยๆหน่อยนะครับ ก็ออกเหมือนกัน ผมก็จะใช้ฮอตแอร์นะครับ ในการเป่าเป่าเป่าให้กาวมันละลายนะครับ โอเค เราจะใช้เหล็กนะครับ แซะเข้าไปก่อนนะครับ เหล็กบางๆ ให้มันได้แผลก่อน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปกใสนะครับ ปกตัวนี้มันอ่อนไป มันจะต้องเป็นปกแข็งๆหน่อยนะครับ มันถึงจะสามารถกรีดกาวได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่กรีด ถ้ามันติดนะครับ เราจะใส่น้ำยาเลี้ยงหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เราอย่าเอา สอดเข้าไปลึกนะครับ มันจะมีตัว แพรนะครับ แพรปุ่ม power ต่อขึ้นไป เดี๋ยวเปิดฝาหลังออกมาผมจะชี้ให้ดูนะครับ ว่าจุดไหนที่เราควรที่จะต้องระวังนะครับ เป็นพิเศษ จะออกแล้วนะครับ จุดที่เราต้องระวังนะครับ ออกมาแล้ว
ดูมือถือไหมซัมซุง oppo vivo ไอ Realme Xiaomi มีหลาย
จุดที่เราต้องระวังจะเป็นจุดนี้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะเป็นแพรนะครับ สแกนนิ้วแพรปุ่ม power แหละนะครับ ปุ่มปิดเปิดเครื่องต่อขึ้นไปหาบอร์ดนะครับ ถ้าเราใช้ปกใสหรือว่าแผ่นเหล็กนะครับ แข็งๆไปตัดโดยไม่ที่ระวังมันจะตัดตรงนี้ไปได้นะครับ ทางที่ดีเราใช้ปกใสกรีดขอบๆพอนะครับกะว่าเส้นกาวมันขาดแค่นั้นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ <coughs> ต่อมานะครับ ขันน็อตเลย ขันน็อตช่วงบนนะครับ อาจจะต้องขันช่วงล่างด้วยนะครับ เพราะว่าแพรจอมันจะออกไม่ได้ ถ้าเราไม่ขันตรงข้างล่าง ต้องขันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าจอหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ จอเราหาได้ตามเน็ตทั่วไปนะครับอันนี้เราก็ไล่ขันน็อตออกให้ครบทุกจุดเลย ถอดข้อแบตเลยครับข้อแบตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปลดแพรจอขึ้น ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการเอาจอออก ขั้นตอนนี้นะครับใครจะเอาอะไรถ้าจอของท่านผู้ชมที่มาเปลี่ยนที่ดูคลิปเปลี่ยนผมว่าอาจจะต้องมีแตกหรือว่ามีอะไรบ้างแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลยนะครับ สามารถใช้อะไรงัดได้เลยแต่ถ้าจะไม่งัดก็ใช้แบบนี้ก็ได้ใช้ความร้อนนะครับในการเป่า ถ้าไม่มีความร้อนก็เอาจอขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะแตกกระจายแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมแนะนำแนวทางให้นะครับสำหรับ คนที่ไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนนะครับก็สามารถทำได้ พอจอออกมาแล้วนะครับมันก็จะมี เศษกาวเก่านะครับที่ติดอยู่กับตัว body นะครับตัวโทรศัพท์ตัวเคสกลางแล้วก็ เอาอะไรมาขูดๆออกนะครับทำให้กาวเก่ามันออกเพื่อที่เราจะใส่กาวตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับมันจะได้ลงสนิททุกจุดนะครับ อันนี้เป็นจอใหม่นะครับที่เราซื้อมาตามอินเทอร์เน็ตนะครับหาซื้อได้ตามเน็ตทั่วไปนะครับตัวนี้ อย่าลืม test จอก่อนแกะกาวอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ อันนี้จอเก่าที่เสียแล้ว เราก็ต้องลองจอก่อนใส่กาวจริงนะครับ เริ่มแรกเราต้องเปิดเครื่อง test ก่อนว่าจอเรามันติดไหมมัน touch screen ได้ทุกจุดไหมนะครับ ใส่แพรสอดสายแพรเข้าไปก่อนครับ อย่างนี้แล้วก็พลิกมาด้านหลังครับ กดแพรจอลงไป แล้วก็ใส่แพรแบตครับ test เปิดเครื่องดูนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับประมาณนี้ ใช้ได้ อันนี้คือเราเอาเลยนะครับ จอตัวนี้ test ผ่าน ถ้าจอใคร test ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ มัน touch ไม่ลื่นประมาณนี้ก็ เปลี่ยนจอตัวใหม่มาใส่นะครับ จอยี่ห้ออื่นมาใส่นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับเป็นการติดกาวจริงๆเลยนะครับ กาวที่เราใช้ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ T7000 ใครจะใช้เป็นเบอร์นี้ก็ได้ แต่ตัวนี้เป็นกาวใสนะครับ ถ้าเป็น T7000 มันจะเป็นกาวสีดำนะครับ มันจะ เป็นสีเดียวกันกับจอของเรา เราก็ทาลงไปเลยครับ ไม่ต้องเยอะมาก ไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ต้องให้มันมีเส้นกาวด้วย เพราะว่ามันจะได้ยึดติดแน่นนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค ต่อมาครับเป็นขั้นตอนการ ใส่จอลงไปจริงๆแล้วนะครับรอบนี้เราจะประกอบจริงเลยใส่สายแพรเข้าไปก่อนนะครับ อย่างนี้ แปะจอลงไปเลยครับ พลิกมาด้านหลังครับใส่แพรจอ ใส่แพรแบต เช็คแพรอื่นด้วยนะครับว่ามันมีแพรอันไหนหลุดไหมแพรกล้องแพรสแกนนิ้วนะครับมันหลุดหรือเปล่า โอเคครับประมาณนี้ แต่ลำโพงกระดิ่งนะครับลำโพง MP3 ใส่ตัวครอบบอร์ดครับ โอเค แล้วก็ใส่น็อตกลับเข้าไปนะครับแค่นั้นเองนะครับ นี่เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อมาก็แค่ติดกาวฝาหลังนะครับ โอเคเปิดเครื่องก่อน <coughs> โอเคครับเครื่องขึ้นแล้ว ใส่กาวนะครับอันนี้ฝาหลังมันเป็นสีขาวผมจะใช้กาวใสนะครับใครจะใช้กาวเบอร์เดียวกันกับสีจอก็ได้กาวสีดำก็ได้เหมือนกัน จะเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันไม่มี หัวเล็กนะครับมันเป็นกาวหัวใหญ่ ท้ายทั่วนะครับ ใช้ยางรัดแกงบ้านๆเรานี่แหละนะครับ รัด ให้ตัวกาวมันแห้งเซ็ตจอดีนะเซ็ตตัวดีนะครับ ค่อย ถอดยางแล้วค่อยเอาเครื่องไปใช้นะครับ กาวจะแห้งในประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับกาวแห้ง ประมาณนี้ครับ